อ่า ตอนนี้อยู่ที่ไหนอ้อ
น้ำตก Rheinfall เมือง Zürich ประเทศ Switzerland ค่ะ นั่งรถไฟมา drop แล้วแล้วก็ต่อด้วยรถบัสก็ได้นะคะ
เออแล้วก็จะมีด้านหลังจะมีเรือวิ่งเข้าชนอะไร
ใช่
ชนน้ำตก
ชน น้ำตก
ไปโต้น้ำตก
โต้คลื่นน้ำตก
โต้ขึ้นน้ำตก คนเยอะมาก
ต่อแถวยาว
อ่า
ด้านหลังก็สวยด้านหลัง background
อ่าเดี๋ยวเรากลับไปดูด้านหลังนะปึ๊บนี่จะมีสถานที่คน ดูภาพรวมนะครับ
ไม่เล่นไม่เล่นเรือหรอกด้วย กลัว
อ้าว น้ำตก Rheinfall ดูนะครับ สภาพแล้ววันนี้จะมีเรือวิ่งเข้าไปหาน้ำตก ตกแรงมาก นี่ เป็นวิดีโอเหรอ น้ำตกอ้อยืนเลยยืนตรงนี้เลย น้ำตกของแท้ เอามาดูฝั่งนี้ อ่ะอ้อยืนอย่างนี้อ้อ อย่างนี้เอาอย่างนี้โอเค เดี๋ยวจะถ่ายภาพสักอ่าตอนนี้เราก็มีครับ จะมีเรือ เรือพิงค์ สีชมพูสีน้ำเงินสีส้ม จะวิ่งเข้าหาน้ำพุ น้ำตก โอโย อ้อ อันนี้ก็เป็นการถ่ายรูปน้ำ น้ำตก Rheinfall ที่ Zürich สวยงามมากๆ เดี๋ยวเราจะไปล่องเรือข้างล่าง ตอนนี้อยู่ต้นน้ำ เราจะไปล่องเรือตรงนี้นะครับ นี่เราอยู่ที่น้ำตก Rheinfall นะครับ เอ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วให้ก่อน ตกสวยมาก ที่ Zürich เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือ